สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงหนึ่งในโมเมนต์ที่แฟนวอลเลย์บอลนั้นยิ้มตามกันทั้งไทม์ไลน์เลยนะคะ หลังจากที่จบการแข่งขันในศึกชิงเหรียญทองนะคะ ในกีฬาซีเกมส์ปี 2025 ระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติอินโดนีเซียนะคะ ก็อย่างที่แฟนวอลเลย์บอลทราบกันดีค่ะว่าไทยเราเป็นทีมที่ได้คว้าเหรียญทองนะคะ แล้วก็ทางอินโดนีเซียจากที่เคยเป็นแชมป์2สมัย ในสมัยนี้ก็ต้องชวดไปค่ะ คว้าเหรียญเงินค่ะ หลังจากนั้นน้องแคทเธอรีนหรือว่าน้องแคทล่ามคนเก่งของโค้ชพักนะคะ ซึ่งโค้ชพักก็เป็นเฮดโค้ชของทีมวอลเลย์บอลชายไทยเราเนี่ยละค่ะ จากรูปร่างหน้าตาที่น่ารักสดใสของน้องแคทก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยเข้ามาจับจ้องมองเธอเป็นพิเศษนะคะ แต่อย่างที่หลายคนทราบกันดีค่ะว่าน้องแคทหรือว่าน้องแคทเธอรีนนั้นกำลังซุ่มปลูกต้นรักกับนักกีฬาวอลเลย์บอลชาย ทีมชาติอินโดนีเซียที่ชื่อว่าแดเนียลนะคะ ถ้าใครสงสัยหรือว่าไม่รู้ว่าเป็นคนไหนนะคะ ก็คือนักกีฬาที่ใส่เสื้อเบอร์ 16 นั่นแหละค่ะ คือแดเนียลนะคะ เป็นเซตเตอร์ตัวสำรองของทีมชาติอินโดนีเซียค่ะ ซึ่งในศึกนี้นะไทยเราได้เหรียญทองค่ะ ส่วนทางอินโดนีเซียนั้นก็คว้าเหรียญเงินค่ะ เมื่อทางฝั่งไทยคว้าเหรียญทองล่ามคนเก่งน้องแคทเธอรีน ก็ได้รับเหรียญทองไปด้วยนะคะ ก็ถือว่าเธอนั้นเป็นทีมงานของนักกีฬาวอลเลย์บอลชายไทยเหมือนกัน และหลังจากนั้นนะคะ บรรยากาศหลังจากจบเกมแดเนียลก็เดินมาหาน้องแคทค่ะ แล้วก็มีการมอบเหรียญเงินให้กับน้องแคทด้วยนะคะ แฟนๆก็แซวกันเลยค่ะว่าในศึกนี้น้องแคทเธอรีนได้ครบทั้งเหรียญทองและเหรียญเงินเลยนะ และบางคนก็แซวด้วยนะคะว่าคนที่ชนะเลิศในรายการนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นน้องแคทค่ะ ชนะทั้งในสนามแล้วก็นอกสนามนั่นเอง นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศน่ารักน่ารักที่ต่ายเอามาฝากแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยนะคะ ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศสีชมพูอีกบรรยากาศหนึ่งค่ะ ที่เอามาฝากกันนะ มิตรภาพนั้นเกิดขึ้นได้ค่ะ แม้ว่าจะเป็นคู่แข่ง แม้ว่าจะเป็นคู่ต่อสู้กัน แต่หลังจบเกม ทุกคนก็เป็นเพื่อนกัน แล้วก็มีมิตรภาพดีๆเกิดขึ้นต่อกันได้ค่ะ เอาละค่ะ แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยคิดเห็นกันว่าอย่างไร สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ